ดีนักลงทุนทุกท่านครับ ตัวปตทนะเป็น preview นะครับไตรมาส2เรามองเป็นบวกเล็กน้อยนะครับเราคาดกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณ 34,000 นะครับจะเห็นว่าค่อนข้างสูงเพราะมีรายการพิเศษจากการขายตัวเงินลงทุนในLNG Terminal 2 ให้กับ EGAT ครึ่งหนึ่งนะฮะตรงนี้ถ้าตัดออกเนี่ยกำไรปกติจะเหลือ 27,000 นะครับจะเป็นภาพลดลง 26% Q on Q นะครับถือว่าการ drop ลงเนี่ยจริงๆมาจากธุรกิจก๊าซเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าตัวโรงแยกแก๊สของปตทเนี่ยที่แต่เดิมใช้แค่ก๊าซอ่าวไทยนะฮะเป็นต้นทุนที่ต่ำนะครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นต้นทุน single pool แทนความหมายก็คือใช้ต้นทุนรวมร่วมกับทางกลุ่มโรงไฟฟ้าด้วยนะฮะตรงนี้ทำให้ต้นทุนของเขาเนี่ยสูงขึ้นแล้วอัตรากำไรก็แย่ลงนะครับแล้วประกอบกับไตรมาสนี้เองเนี่ยมันต้องรับรู้ย้อนหลังของไตรมาสที่1เข้ามาด้วยก็เลยยิ่งทำให้แย่เข้าไปใหญ่ นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามไอ้สิ่งที่เป็นภาพแย่ตรงนี้เนี่ยมันมีจุดที่ดีเข้ามาปนๆกันก็คือเรื่องของตัวการขายก๊าซให้กับลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ยกำไรทำได้ดีกว่าที่คิดนะตรงนี้ทำให้เบนออกมาแล้วเนี่ยกำไรสูงกว่าที่เราเคยประเมินไว้ 5% นะครับเราเลยมองบวกเล็กน้อยในประเด็นนี้นะฮะแต่ถ้ามามองโฟกัสกันที่คอ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยคือมันยังไม่ดีเอาลุกยังมีแรงกดดันอยู่จาก single pool นะครับไตรมาส3ภาคกำไรยังเป็นภาพลดลง year on year อยู่นะครับจากผลกระทบ single pool ที่มีต่อเนื่องนะแล้วถ้ามามองกันเป็น half ก็คือมองกันเป็นภาพครึ่งปีเนี่ย second half เนี่ยปตท.ยังเจอผลกระทบของ single pool หนักกว่า first half อยู่นะครับทำไมถึงหนักกว่าเพราะว่าตัวนี้ตอนนี้เนี่ย spot LNG ที่เป็นส่วนหนึ่งใน pool price เนี่ย มันเป็นขาที่เข้าสู่ high season แล้วนะครับก็คือหน้าหนาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงfirst half เบรนออกมาอยู่ประมาณสัก10เหรียญตอนนี้เนี่ยsecond half to date เนี่ยอยู่ประมาณสัก 11-12 เหรียญ ก็จะเห็นได้ว่ามันเยอะขึ้นนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบ half on half ผลกระทบจาก single pool ยังหนักอยู่นะครับไม่ได้เบาลงเราเลยมองว่าไอ overhang เนี่ยมันก็ยังมีน้ำหนักอยู่ในช่วง second half ต่อนะครับถึงแม้ว่าปตท.จะมี value ของการไปถือในบริษัทลูกไม่ว่าจะเป็นสผ.ไทยออย GC OR พวกนี้เนี่ยที่คิดเป็น value มาแล้วเนี่ยเทียบกับราคาขายซื้อขายปัจจุบันเนี่ย มันมี upside ที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าตัวธุรกิจหลักมันไม่มี driver เราเลยมองว่าคงเป็นแค่โฮเฉยๆสำหรับปตท.นะครับยังไม่ใช่จุดที่จะเข้ามารีบซื้อเก็งกำไรอะไรนะครับปีหน้ากำไรฟื้นจริงเพราะว่าฐานกำไรมันเป็นฐานเดียวกันและคือฐานได้รับผลกระทบ single pool เหมือนกันนะครับ ผลกระทบเนี่ยน่าจะน้อยลงในปีหน้าเพราะว่าน่าจะได้การแชร์รับผลกระทบจาก GTGC เข้ามานะครับแต่ว่าเรามองว่าเข้าไปตอนนี้มันเร็วไปนะครับรอให้เขาคุยกับ GC ให้จบก่อนได้เลยด้วยซ้ำนะค่อยกลับมามองปตท.อีกทีนึงครับประมาณนี้ครับจบแล้วครับ